สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันแบบนี้เช่นเดิมเลยนะคะ ในรายการดีๆ ที่มีแต่ของอร่อยอย่างรายการยั่วน้ำลายนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะต้องพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ และด้านหลังที่ต้อมยืนอยู่นี้นะคะ ก็คือเทศบาลนครนนทบุรี เขตแขวงท่าทรายนั่นเองค่ะแหมที่นี่นะคะเขาแบบรับทำทะเบียนราษฎร์ประวัติบัตรประชาชนอะไรเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว แต่วันนี้ไม่ได้มาทำค่ะคุณผู้ชม พาคุณผู้ชมมาหาของกินของอร่อยกันนะคะ เขาบอกมาว่าข้างที่ติดกับเนี่ยเลยค่ะ แขวงท่าทรายนะคะ ด้านข้างเลยด้านหน้านี้ที่ต้องจะพาคุณผู้ชมไป มีร้านอาหารญี่ปุ่นอยู่ร้านหนึ่งเป็นร้านที่ไม่ใหญ่มาก พอดีพอดีค่ะ กลางๆ แต่รสชาติอาหารนี่อร่อยแล้วที่สำคัญราคานะคะ ถูกมากเลย คือกินได้แบบว่าทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งแบบหลายคนเลยนะคะ ทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยเลย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเขาจะมีเมนูอะไรบ้าง และราคาที่ต้องบอกว่ามันไม่แพงเนี่ยมันจะจริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราต้องไปพิสูจน์กันเลยดีกว่าค่ะ โอ้ยนี่เลยค่ะ ข้ามมาจากแขวงท่าทรายเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ร้านก็อยู่ตรงข้ามอย่างที่ต้อมบอกเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะนี่ บรรยากาศตอนนี้ก็กำลังเริ่มเย็นแล้วนะคะ ใกล้จะ6 โมงแล้วค่ะ ซึ่งคนเนี่ยจะต้องเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวตอนนี้ค่ะ เราเอาเวลาช่วงนี้ที่คนยังไม่เข้าเนี่ยไปพูดคุยกับเจ้าของร้านกันก่อนดีกว่านะคะ ว่าเขาจะมีทีเด็ดสูตรเด็ดอะไรบ้างเกี่ยวกับพวกอาหารญี่ปุ่นต่างๆ ภายในร้านนี้นะคะ เดี๋ยวตามเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ
อาหารญี่ปุ่นในสมัยนี้หาทานได้ไม่ยากแล้วนะคะ ราคาก็มีตั้งแต่สูงลงมาต่ำ แล้วแต่คุณภาพของวัตถุดิบที่คัดสรร อย่างร้านอิคคิวเทอริยากิร้านนี้มีหลายเมนู อย่างปลาดิบรวมที่มาพร้อมกับความสด เคี้ยวคำโตกับวาซาบิแล้วโดนใจสุดๆ หรือจะเป็นสลัดปูอัดคลุกไข่กุ้ง ที่ทั้งหอมหวานมัน แต่ละเมนูล้วนน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ ตกเย็นมาเจ้าของร้านบอกว่าแทบไม่ได้นั่ง เพราะว่าลูกค้ามานั่งรับลมชิลๆทานกันที่ร้าน แล้วยังมีออเดอร์สั่งกลับบ้านกันด้วย หุ้นส่วนของร้านก็เป็นผู้นำเข้าแล้วก็จำหน่ายวัตถุดิบอาหารญี่ปุ่น เลยไม่แปลกใจเลยว่าทุกเมนูอร่อยแล้วก็สดใหม่อยู่เสมอ ของดีๆ ราคาไม่แพงนี่แหละค่ะ ที่มัดใจลูกค้าของร้านอิคคิวเทอริยากิเขาได้ทุกคน
เมนูอาหารญี่ปุ่นของร้าน อิคคิวเทอริยากิ เป็นยังไงบ้างคะ คงจะยั่วน้ำลายคุณผู้ชมไม่น้อยเลยใช่ไหมล่ะคะ แต่ต้องว่าอดใจไว้สักครู่ดีกว่าค่ะ ไปพักกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าต้อมจะกลับมาจัดเต็มให้อย่างแน่นอนค่ะ
Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause I swear I'm not doing anything, nothing at all. Woo-hoo, woo-hoo, nothing at all. Woo-hoo, woo-hoo. Tomorrow I'll wake up, do some peanut.